สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ปีนี้ก็ ขึ้นซีซั่นใหม่แล้วนะครับ ผมนะครับก็คนปั้นไก่นะครับประวิตร ศิลศักดิ์นะครับ ก็ แวะมาทักทายเพื่อนพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วทำคลิปไปแล้วนะครับตอนรับปีใหม่แต่ว่า ติดเหลืองก็เลยลบออกนะครับ ลบออก ก็ พอดีติดภารกิจ ธุระปะปังนะครับ หลานสาว อันเป็นที่รักนะครับ แต่งงานก็ลากยาวมา อีก1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ก็เลย นี่แหละเพิ่งจะมีเวลามานะครับ ช่วยงาน นิดหน่อยนะครับ เอาละครับก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ใน โซนปล่อยไก่รุ่นนะครับโซนปล่อยไก่รุ่น เป็นโคกหนองนานะครับ โคกหนองนานาโคกนะครับ ก็ ถือโอกาสนี้นะครับ มาทำคลิป สั้นๆ ทักทายพี่น้องในซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นใหม่ ปีนี้นะครับปีนี้ <laughs> นะครับแผนไว้ว่านะครับแผนไว้ว่า ในเมื่อ ช่องทางของเราก็มีแล้วนะครับ ใน มีช่องทางได้พบเจอเพื่อนๆนะครับ ก็ อาจจะถือโอกาส ทำช่องที่หลากหลายขึ้นไปนะครับ เพิ่มช่องทางอาจจะเกี่ยวกับเกษตรกร หาอยู่หากิน ตามวิถีนะครับ ตามวิถีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ไปหาปูหาปลา ก็จะเพิ่มคลิปเข้ามาให้พี่น้อง FC คนปั้นไก่ได้หายคิดถึงกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเกี่ยวกับไก่อย่างเดียวนะครับ ติดเหลือง แล้วก็มันเหนื่อยนะครับ เหนื่อย เวลาทำคลิปออกมาแล้วมันติดเหลืองนี่ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ จะพยายามเชิดชูวงการ ไก่ตีของเรา หรือว่าไก่ชนของเรา เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น คอนเทนต์อาจจะไปท่องเที่ยว หรือไม่ก็จะไปชิมอาหาร นะครับ ก็จะ เพิ่มเติมเข้ามา มีโอกาสไปหาปูหาปลาหาอยู่หากิน ที่ต่างๆ ก็จะได้นำคลิปมาลงให้พี่น้องได้ ชม กันนะครับ ส่วน รายการไก่ชน ก็ยังจะทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าทำไปแล้วมันติดเหลืองมันก็ ลำบากใจนะครับลำบากใจ เดี๋ยวช่องบินอีกนะครับ เหนื่อยกับช่องบินนะครับ ก็ ยังไงล่ะ ซีซั่นนี้ก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ เอาละครับก็ แวะมาทักทาย เพื่อนพี่น้อง พอได้หายคิดถึงนะครับพอได้หาย แก้กระใสนะครับ หลังจากวันนี้ก็น่าจะ เพราะว่าไก่ก็หยุดไปอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณ7วันนะครับประมาณ7วัน ก็พอดีไปได้หลานเขย ที่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับก็จัดงาน2ที่นะครับ ที่ประโคนชัยก่อนแล้วมาจัดที่มุกดาหารนะครับก็ หลักๆยาวกันไป7อาทิตย์7วัน1อาทิตย์นะครับเต็มๆก็ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็แวะมาทักทายเพื่อนพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนนะครับพอเป็นกระใส นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง วันนี้ ไก่เนี่ยผมจะบอกวิธีนะครับ มันจะมีคอร์ส14วันกับ21วันใช่ไหม จริงๆแล้วก็ตั้งคอร์ส14วันทั้งหมดเลยครับ นะครับถ้าเราเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ก็14วัน แล้วก็หาคู่ลากยาวไปสักอีกได้7วันไม่เกิน21วันนะครับต้องฉะหน้าใหม่นะครับ ต้องทำให้กล้ามเนื้อเขาแตกใหม่นะครับนี่มันเกินมาแล้วนะครับเกิน21วันมาแล้วก็ เดี๋ยวต้องฉะหน้าใหม่แล้วก็ค่อยอีกสัก14วันนะครับก็ตั้งคอร์ส14วันก่อนนะครับก็ ค่อยออกจะไปหาคู่ใหม่นะครับหาคู่ใหม่ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ถ้า คิดถึงกันยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับทักทายแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ